นี่นะก็จะมีแอปขึ้นนะครับ ตามที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ก็ลอง YouTube นะครับ ครับ เลื่อนนะครับ ทัชสกรีนได้ปกตินะครับแล้วก็เลื่อน
ดยอดค่ายเกมชั้นนำอันดับหนึ่งของโลก มีบริการทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียและตะวันออกกลางแหล่งรวมศูนย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มื้อนี้เบียร์อยากสิพาแฟนๆนะครับมาจิบเบียร์นั่งฟังลำนำกันครับพี่น้องครับจิบเบียร์ก็คือนั่งฟังเพลงของเบียร์นี่แหละครับผมนะฮะโดยมีน้องสาวหมอลำมารวมแจมนำครับพี่น้องครับน้องนิ้งหนิงคำพนังครับผม
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
นิ่งนิ่งคำพนางนะคะ มือนี้ดีใจหลายนะคะ มีโอกาสได้มาฮ้องเพลงกับพี่เบียร์
ลุกทีวี แอปดูทีวีนะครับ
ทรงมีต่อสุนัขจรจัดที่ได้รับความทุกข์ทรมานจากการถูกทารุณกรรม สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ ราชสักการะพระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Safari ก็ใช้งานได้นะครับ ครับก็ใช้งานได้นะครับค้นหา ดูเว็บเบราว์เซอร์ได้นะครับ โอเค นะครับก็เดี๋ยว ไปดูนะครับวิธีการติดตั้งแอป carbridge นะครับก็ก่อนจะติดตั้งแอป carbridge เนี่ยจะต้อง jailbreak ก่อนนะครับก็ jailbreak ก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับก็คือต้องไป jailbreak มาก่อนนะครับ iPhone jailbreak เรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะมาขั้นตอนนี้นะครับก็คือ ติดตั้งแอป carbridge เพื่อดู YouTube ทีวีออนไลน์นะครับก็เดี๋ยวไปดูวิธีการ ติดตั้งแอป carbridge กันครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการติดตั้งแอป carbridge นะครับก่อนที่จะมาขั้นตอนนี้นะครับก็ย้อนกลับไปที่คลิปที่แล้วนะครับก็ ต้องทำการ jailbreak ก่อนนะครับสำหรับมือถือ iPhone นะครับ ก็พอ jailbreak เรียบร้อยแล้วก็จะมีแอป Cydia นะครับตัวนี้นะครับแอป Cydia ตัวนี้เราจะใช้ในการติดตั้งแอป carbridge อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ถ้า jailbreak แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับก็เปิดเข้าแอป Cydia นะครับ ไปที่แหล่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ไปที่แหล่งเสร็จกดแก้ไขนะครับ แล้วกดที่เพิ่มด้านบนนี้นะครับ ให้เราทำการพิมพ์นะครับคำว่า Cydia นะครับ dot นะครับ Cydia dot นะครับ k นะครับ i 3ตัวนะครับ แล้วก็ mo นะครับ dot นะครับ o r g ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดเพิ่มซอสนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ครับกดกลับไปที่ Cydia นะครับตรงนี้ มันจะมี ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ นี่เสร็จแล้วให้เรากด นะครับตรงค้นหาตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับให้เราแตะนะครับแล้วพิมพ์คำว่า carbridge นะครับ ครับขึ้นมาแล้วนะครับ สำหรับใครที่ใช้ iOS เวอร์ชันไหนก็ให้โหลดของเวอร์ชันนั้นนะครับจะใช้โหลดเฉพาะ2ตัวบนนะครับตัวบนนี่จะเป็น สำหรับ ตัวนี้นะครับ จะสำหรับ iOS 11 กับ 12 นะครับสำหรับ 13 ขึ้นไปใช้ตัวที่ 2 นี่นะครับในของผมเป็น iOS 12.5.6 นะครับก็จะใช้ตัวบนสุดนะครับ เสร็จแล้วก็กดปรับเปลี่ยนด้านบนนะครับ แล้วกดคำว่าติดตั้งครับ กดยืนยันด้านบนครับ รอสักครู่นะครับ ครับแล้วกดเริ่ม Springboard ใหม่นะครับ รอสักครู่นะครับ ครับ สำหรับถ้าใช้ iPhone ที่เป็น iOS 13 ขึ้นไปจะมีแอป carbridge บนหน้าจอเลย แต่ถ้าเป็น 12 ลงไปเนี่ยจะไม่มีนะครับ ให้เราเข้าไปดูที่ตั้งค่านะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเจอแอป carbridge เห็นไหมครับมีแอป carbridge ขึ้นอยู่ เรากดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วให้เราทำการเลือกแอปที่เรา ต้องการจะให้โชว์อยู่บนหน้าจอรถนะครับ อันนี้ผมก็จะเลือก YouTube นะครับ กดเปิดนะครับ แล้วก็เอา ลูกทีวีนะครับ อันนี้แล้วแต่เรานะครับ เราจะเลือกแอปไหนก็ได้ นี่ผมลองให้ดู 2 อันนะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บแอปจะอยู่ด้านบนนะครับ เนี่ยจะอยู่ด้านบน นะครับ ย้อนกลับ นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นการโชว์แอป Portal นะครับ ก็จะเป็นการ แสดงหน้าจอมือถือขึ้นไปบนหน้าจอรถยนต์นะครับ ตัวนี้จะเปิดไม่เปิดก็ได้นะครับนี่ผมเปิดไว้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น จำนวนไอคอนที่จะโชว์นะครับ ว่าจะให้โชว์กี่ไอคอนนะครับ ปกติจะเป็น 4 ถ้าเราชอบ ให้มันเล็กลงหน่อยก็เพิ่มเป็น 5 ก็ได้ก็จะอันเล็กลงหน่อยนะครับ ครับก็แค่นี้เองนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็เอามือถือไปเสียบ ที่รถได้เลยนะครับ ก็จะ เหมือนกับตอนต้นคลิปนะครับ ก็จะใช้งานได้เลยนะครับ ก็จะมีแอปโชว์ขึ้นมา แล้วก็สามารถเปิด YouTube ดูทีวีออนไลน์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ